สวัสดีครับ ผมถิรายุ นิยมทรัพย์ครับ ผู้จัดการ เจ ดี Pool สาขากาญจนบุรีนะครับ วันนี้มีสระหนึ่งซึ่งเพิ่งจะทำเสร็จไปนะครับ สระนี้เป็นสระสำเร็จรูปนะครับ หรือสระไฟเบอร์กลาสรุ่น Cardio Fit Series สี่ นะครับ คือสระนี้ยาว สี่ เมตร กว้าง สองจุดสอง เมตรนะครับ เรามาดูฟังก์ชันการทำงานนะครับ จะเห็นว่าสระนี้เป็นสระที่สวยงามนะครับ นี่คือเครื่องกรองของเรานะครับ นอกจากระบบกรองแล้วนะครับสระนี้ยังมีระบบ ว่ายทวนกระแสนะครับ นี่ครับ ระบบว่ายทวนกระแสคือเป็นระบบที่เรามีปั๊มแยกมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นปั๊มกำลังสูงนะครับ แล้วก็ ยิงผ่านหัวรีดน้ำนะครับ ซึ่งจะได้น้ำออกมาแรงมาก ซึ่งเราสามารถว่ายน้ำอยู่กับที่ได้นะครับ เป็นการออกกำลังกาย ถึงแม้สระเราจะมีพื้นที่จำกัด เราก็สามารถออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยระบบว่ายทวนกระแสนะครับ เรายังมีสวิตช์ลมนะครับ ไว้เปิดปิดได้นะครับ หัวนี้ที่ท่านเห็นนั้นเป็นหัวจ่ายน้ำระบบกรองนะครับ เรามาดูระบบกรองกัน ระบบกรองนี้เป็นระบบ ถุงกรองนะครับ น้ำจะผ่านเข้าปาก skimmer นะครับ เข้าไปข้างในมีตะกร้ากรอง ผ่านถุงกรองนะครับ ผ่านปั๊มแล้วก็จ่ายออกที่หัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำจะหมุนเวียน นะครับ น้ำจะใสสะอาดอย่างดีนะครับ ดูแลง่าย ครับ นอกจากนี้สระนี้ยังมีสปานะครับ ไว้นั่งผ่อนคลายนะครับ มีที่นั่ง เป็น step นะครับ มีสวิตช์ลมเช่นกัน นี่ครับ มีหัวสปาสี่หัวนะครับ มีด้านหลังสองหัวและด้านขานะครับ อีกสองหัว นะครับ จะเห็นว่าสระลูกนี้นะครับ มีฟังก์ชันไว้ใช้งานอย่างเต็มที่นะครับ ถึงแม้ว่า พื้นที่จะมีจำกัดนะครับ ท่านเองก็สามารถจะมีสระเช่นนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ สระ ซีรีส์นี้นะครับ เรามีหลายขนาด เรียกว่าสระรุ่น Cardio Fit นะครับ กว้างเท่ากันทุกรุ่นคือ สองจุดสอง เมตร แต่ความยาวมีตั้งแต่ สาม เมตร สี่ เมตร ห้า เมตร เจ็ด เมตร เก้า เมตร จนถึง สิบเอ็ด เมตรนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ ติดต่อผมได้ครับ ถิรายุ นิยมทรัพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก สอง หนึ่ง แปด ห้า ครับ ขอบคุณครับ